เล่นหนังผีมันรู้สึกไงบ้างคะพี่วี
คือหนูรู้สึกว่าในกองถ่ายบรรยากาศมันคงไม่น่ากลัวหรอก
เออ
เออเราคิดอย่างนี้เพราะดูจากเพื่อนเพื่อนร่วม cast แล้วก็ทีมงานเราทุกคนดูแบบสนุกสนานกันมาก แล้วก็จริงๆก็ได้ไปดู location มาแล้ววันนี้ก็เห็นแล้วว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่เวลาเขาเล่าเรื่องอ่ะมันฟังดูน่ากลัว
อ่า
คือจริงๆถามว่าเป็นคนกลัวไหมก็ กลัวแต่ก็ไม่กลัวในเวลาเดียวกัน แต่ก็ไม่รับรู้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่เราไปบวงสรวงคือตอนเช้าใช่ไหมคะแต่ว่าถ่ายทำอาจจะเป็นตอนคืนหรือเปล่า
ใช่ค่ะ อ๋อมีคิว night ค่ะ แต่ว่าก็ไม่อยู่คนเดียวค่ะ
<laughs> เออมันมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะหลังจากที่มีการติดต่อมาแล้ว
ค่ะก็ทำการบ้านบทแหละ ก็แบบทำตัวละครแล้วก็คอยคุยกับพี่พิงค่ะว่าพี่พิงคิดเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้ เราคิดเห็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในเรื่องนี้พี่
เห็นว่า
เก้าก็แบบเหมือน
ใช่เป็น
เขาเรียกว่าอะไรแนะนำให้เออเป็น
เหตุผลหนึ่งที่ทำให้เลือก
ใช่เป็นคนเชียร์ใช่ค่ะ
คนแนะนำมา เป็นยังไงบ้างเขาเชียร์ยังไง
เขาเชียร์ยังไงอ่ะ
เขาเชียร์ยังไงแล้วก็คือเอาตรงๆคือเราก็แบบเหมือนเราเคยดูหนังพี่พิง แต่เราก็ไม่เคยทำงานกับพี่พิงอะเนาะเราก็ถามว่าเอ้ยทำงานกับพี่พิงเป็นยังไง แล้วเก้าเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาชอบมากแล้วเขาก็เชียร์นะ เพราะว่าเป็นคนแบบพี่พิงเป็นผู้กำกับคนหนึ่งที่ทำงานด้วยเรารู้สึกสบายใจเราก็สนุก ใช่แล้วพอเราเคยดูหนังเขาแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยโอเค ถ้า เก้ายืนยันมาแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดี เพราะว่าตอนที่เขาเล่าเรื่องให้ฟัง เราก็รู้สึกเรา มันก็น่าเล่นนะตอนนั้นก็จะตัดสินใจไปประมาณแบบ 70%แล้วแหละ แต่ว่าพอเก้าพูดเราก็อ้าวโอเคงั้นก็เล่นละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเก้าก็ช่วยในการตัดสินใจในการรับเล่นเรื่องนี้ด้วยไหมคะพี่
ไม่ได้ช่วยตัดสินใจแต่เป็นเอาเป็นว่ามีผลในการที่วีเอาความเห็นมาตัดสินใจร่วมละกันค่ะใช่
อืม เรามีจินตนาการไหมคะถ้าสมมติว่ามันหลอนจนถึงขั้นไหนเราถึงจะไม่ไหวพี่วี
อ๋อไม่คือเอาสุดท้ายเลยนะมันก็อยู่ที่บทแหละถ้าบทมันสนุกอะคือ ก็เราก็คงอยากเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นั้นๆเพราะมันอยู่ที่บทจริงๆใช่ค่ะ
ได้อ่านบทแล้วใช่ไหมคะ
ได้อ่านแล้วค่ะ
แล้วเรามีพกของขลังไหม
ไม่มี
การเล่นเป็นผีนี้มันยากไหมคะคิดว่า
<laughs> ค่ะเราไม่ได้บอกนี่ว่าเราเล่นเป็นผีเราไม่ได้บอก
เออ
แต่เขาบอกเสียงมาลีมาก่อนไงมันมากับเสียงไงแต่บีเป็นนักร้องเขาเอ้ย
เลย ค่ะ
เอออาจจะคนนี้หรือ
โยงกันได้ไหมอะไร
เอ
เปล่า
เงี้ย
ไม่รู้เหมือนกันค่ะต้องไปรอติดตามค่ะตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายแต่เดี๋ยวต้องรอดูใช่ค่ะ
เพราะหลายๆคน หลายๆคนเดาค่ะว่าน่าจะเป็นผู้หญิงที่เป็นผีซึ่งมีผู้หญิงแค่คนเดียวในวันนี้
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมคะ
อาจจะมีตัวละครลับหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เออ
พี่ค่ะอย่างเรื่องของความเชื่อวีเชื่อขนาดไหนคะเรื่องของความลี้ลับความเชื่อเรื่องมูหรืออะไรอย่างเงี้ยในการถ่ายทำส่วนตัววีเอง
ค่ะ วีไม่มีความเห็นนะคือมันเหมือนแบบมันมี moment ที่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไม่รู้จริงๆจน เชื่อก็ได้อะเพราะเราไม่รู้อะเพราะเราก็กลัวไว้ก่อน safe ดีกว่าแต่ในเวลาเดียวกันเราก็ไม่เชื่อเพราะว่า
อืม
บ้านเราก็เป็นแบบบ้านวิทยาศาสตร์มากมันก็เลยทำให้เราแบบ เราควรจะเชื่ออะไรดีแต่ก็กลัวไว้ก่อนละกันจะได้ไม่ซวยทีหลังอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้ลบหลู่
ใช่ไม่ได้ลบหลู่ถ้าเราคิดดีทำดีไม่มีใครทำเราไม่มีใครทำอะไรเราได้ค่ะ
เออ
เออค่ะ
โอเคค่ะมาเรื่องราวน่ารัก
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกลับมาจาก
ดูแสงเหนือมา
อ๋อใช่ค่ะเดี๋ยว
แสงเหนือ
ก่อนแป๊บนึงก่อนจะไปขอฝากด้วยนะคะ
อา
บุปผาราตรีมาลีรัตติกาลค่ะ
เออจะได้ดูภายในปีนี้ไหมคะ
<laughs> ไม่รู้ค่ะรอพ่วงกับตอบแล้วกันค่ะ
เออ
กลับมาแสงเหนือได้เลยค่ะ
โอเค
เป็นยังไงบ้างทริปแสงเหนือพี่วี
<laughs> ถ่ายที่แสงเหนือหนาวมากค่ะ
แต่เหมือนว่าอบอุ่นมากนะคะไปทั้งครอบครัวเลย
ใช่ ว้า
เออ
ยก็อบอุ่นประมาณหนึ่งค่ะค่ะ
เออ ทริปนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่บี
ค่ะทีมนี้ก็จริงๆก็คือก็คุยกับเก้าแหละแล้วก็รู้สึกว่าแม่ๆของพวกเราสองคนคือเขาก็เป็นความฝันของเขาที่เขาอยากจะเห็นแสงเหนือ
อ๋อ
แล้วพอยิ่งรู้ว่าแบบปีนี้มันเป็นแบบปีที่แบบ แสงเหนือมันรุนแรงและเห็นชัดง่ายไงเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นโอกาสดีที่จะพาแม่ๆไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทริปนี้นานไหมคะนานไหมคะหมายถึงการ
เตรียมใจไว้ครับ
plan กันอะไรอย่างเงี้ยนานไหม
ก็ไม่ได้นานมากค่ะก็แต่ว่าก็ล่วงหน้าหลายเดือนอยู่ค่ะใช่ค่ะ
เตรียมใจไปฝ่าอะไรต่างๆยังไงบ้างคะทั้งคุณแม่เองแล้วก็เรา
กว่าจะไปถึงจุดที่ดูได้
ค่ะ อะไรนะคะ
มันยากไหมกว่าจะไปถึงจุดที่ได้ดูแสงเหนือ
ทั้งอากาศหนาวอะไรต่าง
มันต้องไปหลายคนด้วย
ไม่ ยากหรอกเพราะว่าเราไปกับแม่อะเราก็ไม่อยากเอาแม่ไปลำบากอะไรเงี้ย
ๆเราคิดมาแล้ว
แล้ว ก็หาวิธีที่มันแบบเอ้ยสบายสบายไม่เหนื่อยเกินไปสำหรับแม่แม่เราด้วยแล้วก็ยังสนุกได้ได้ถือว่าผจญภัยอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปดูแสงเหนือดูปลาวาฬอะไรเงี้ยค่ะใช่
เตรียมใจไว้นะบางคนไปแล้วผิดหวังไม่มีโอกาสได้ดูมันไม่มา
คือก็บอกไว้ว่ามันหลายคนเขาไปกันเป็น10 ครั้งนะกว่าเขาจะได้เห็นมันก็แล้วแต่ดวงนะอะไรเงี้ย
เออ
ก็คุยกันไว้แล้วแต่สุดท้ายแบบดวงเข้าข้างเราค่ะ
เออคุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ
ใช่
reaction ที่เราเห็นคุณแม่เองแล้วก็คุณแม่
คือพอเราเห็นแม่แบบพอเห็นแม่แม่มีความสุขเราก็มีความสุขอะค่ะเพราะว่าแบบตอนที่เห็นแสงเหนือแบบคือต้องปิดเสียงวิดีโอออกไปอะเพราะมีแต่เสียงแม่แบบว้าวสุดยอดมากอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาจนเลยรู้สึกว่าเอ้ยปิดเสียงละกัน
เออ
<laughs> ค่ะ
แม่ติดใจไหมคะ
แม่ประทับใจค่ะใช่ค่ะ
อ่า
หลายคนก็
แต่ทีนี้หลายคนก็ลุ้นข่าวดีกันเพราะว่าไปกันทั้งครอบ
ครอบครัว
ไม่ทางครอบครัวพ่อวีกับน้องชายวีไม่ได้ไปด้วย
อาแต่ว่าก็มีสักขีพยานของแต่ละครอบครัว
ใช่
แล้วบรรยากาศมันก็ให้ไง
คือเป็นครั้งแรกเลยไหมว่าได้ไปกันแบบ
มาก
สองแม่พาเราพาสอง
ใช่เป็นครั้งแรกที่ไปกันแบบสองแม่สองลูกใช่ค่ะ
หลายคนก็ไปจับเห็นว่าเฮ้ยบางรูปที่แบบถ่ายรูปใกล้ๆชิดกันหรือว่าจะเป็น moment นั้นหรือเปล่า
มันมีภาพคู่หลายคนรู้ว่าเป็นข่าวดีแล้วภาพนั้นน่ะที่
ไม่
อืม
แบบใกล้ชิดกัน
หลายคนก็ทักมาเหมือนกันว่าเอ้ยจังหวะนี้ต้องแบบ say yes แล้วนะอะไรเงี้ยแต่ยังค่ะยังค่ะทริปนี้ถือว่าเป็นแบบทริปทำคะแนนอะไรเงี้ย
เออ เอ
เขา
ใช่ค่ะ
อ
ทำคะแนนยังไงบ้างคะพี่ก้าวทำคะแนนยังไงบ้างดูแลดีไหมคะ
ค่ะ ดูแลดีค่ะ
เออ
กระเป๋าคอยยกให้ออกจากรถเป็นผู้ชายคนเดียวไงก็
เออ
โอเคอะไรอย่างงี้
เพราะมีบางรูปที่แบบอุ๊ยพี่เก้าไม่ได้ใส่ถุงมืออาจจะแบบมันจะถนัดในการจับแหวนมาสวมมาอันนี้หรือเปล่า
ช่วยกันค่ะใช่ ไม่มีค่ะเอาเป็นว่ายังไม่มีแน่นอนค่ะถ้า
คุณแม่เรา
ยังไม่มี
กลับมาคุณแม่เรามีคอมเมนต์ยังไงบ้างคะกับเก้า
ค่ะ
แบบว่ายิ่งชอบมากขึ้นเลยหรืออะไร
เขาก็ประทับใจใช่ค่ะ
เออเราได้บอกพี่เก้าหรือยังคะว่าความประทับใจคุณแม่ประทับใจมากอะไร
หนูว่าเก้าดูออกเพราะว่าแม่เขาก็ชมตั้งแต่ที่แบบที่ทริปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือชมต่อหน้าเก้าเลย
ใช่ค่ะแม่เป็นคนไม่เก็บอาการเท่าไหร่
ชมว่าอะไรบ้างชมว่าอะไรบ้างคะเล่าให้ฟังได้ไหม
<laughs> อะไรนะคะ
ชมว่าอะไรบ้าง
เออเล่า
บอกว่าแบบเออเก้าเป็นเด็กน่ารักเป็นคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเขาก็พูดว่าพวกเธอสองคนนี่เข้ากันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
แล้วมันใกล้หรือยังคะ ใกล้หรือยัง
ใกล้อะไรนะคะ
ใกล้ข่าวดีหรือยัง
อ๋อไม่รู้ค่ะไม่ค่ะยังค่ะยัง
แล้วทางแม่มีการถามว่าไงคะเกี่ยวกับเรื่อง
ได้เลยข่าว
ไม่อยากตอบเรื่องนี้เลยอ่ะ
ไม่อยากตอบเรื่องนี้
มันยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวเห็นแล้วจะรู้เองจริงๆใช่
แต่จริงๆแล้วทั้งสองครอบครัวมีการคุยกันไหมคะตัววีเองกับเก้าเองมีการคุยกันบ้างไหมคะกับเรื่อง ข่าวดีหรือ plan อะไรอย่างเงี้ย
คือหนูขอพูดได้ไหมว่าครั้งที่แล้วพอหนูตอบไปว่าเอ้ยหนูเคยแบบมันก็เป็นเรื่องอนาคตที่เราได้คุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันมีไปเขียนเป็นข่าวนู่นนี่นั่นแล้วหนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยเธอฉันก็ยังไม่ได้อยากเล่าขนาดนั้นเรื่องนี้มันก็ส่วนตัวอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเอาจริงๆก็แบบมันก็เป็นเรื่องของอนาคตที่ต้องรอดูกันไปแหละซึ่งณตอนเนี้ยยังไม่มีค่ะแค่นั้น
แล้วจุดโฟกัสคืออะไรคะตอนนี้
จุดโฟกัสก็คือทำงานแล้วก็แบบรู้สึกว่าเป็นการแบบคอยดูแลเอาใจใส่และแบบโฟกัสที่ความรักแหละใช่แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ถึงเวลาตรงนั้นเพราะเราก็ยังอยากทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าทั้งสองคนก็ต้องพิสูจน์กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดนั้นถูกไหมคะ
มันถ้ามันถึงเวลาเดี๋ยวมันก็ถึงเองใช่เธอไปถามผู้ชายสิมาถามอะไรผู้หญิงอ่ะ
ผู้ชายไม่ออกงานไง
เออไม่รู้
เขาออกงาน
แต่เก็บตัว
<laughs> ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น happy ทั้งสองคนทั้งสองฝ่าย
happy happy ค่ะแม่แม่ happy ลูกๆก็ happy ใช่ค่ะ
จะมีทริปต่อไปอีกไหมคะแบบนี้
ทางครอบครัวมีคุณพ่อด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เดี๋ยวว่ากันเป็นในอนาคตไปค่อยๆไปทีละทริปเนาะเพราะว่าปีหนึ่งเราแบบต้องเที่ยวหลายกรุ๊ปเดี๋ยวเราแบบเดี๋ยวไม่ทั่วถึงเดี๋ยวมีแฟนไฟอะไรอย่างงี้อีกก็โปรดติดตามนะคะ
เออ โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่วี
ค่ะได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะหนูมีถ่ายรูปมือถือนี้ลูก